วิ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลย ค่อยเด้งเอาเห็นปะ นู่นขาวโบ๊ะเลย เดี๋ยวโน่นซีเลย ค่อยๆเด้อค่อยๆทำเอง กดเกียร์แล้ว ทำเอง ค่อยเด้อ โอ้ย พอได้ป่ะ พอได้ป่ะระวังคันหักนะลูกใจเย็นกับมันก่อนมาขอมาวิ่ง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 
กดจอยยังอ่ะ กดยัง กดยัง
ฮะ
กดยัง
แล้วกดแล้วกดแล้วกดแล้ว เดี๋ยวหัว โอเค โอเคเขียวงามเฮ้ยอย่าเพิ่ง ปลาเล่นอยู่ เอ้ย วิ่งดีป่ะ ได้อยู่ไปดิ ยังไง เฉาก๊วยเฉาก๊วย
กดจอยยังอ่ะ กดยัง กดยัง
ฮะ
กดยัง
แล้วเรากดแล้วกดแล้วกดแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
ทำไมเขาวิ่งตามหลังเรามางั้นอ่ะ
ฮะ
พ่อ
เขาจะลากปลานี่แหละ มีสามทางอยู่ไม่เป็นไรเลยกดคลิปให้พ่อดิ เอาถือเล่นเลยเล่นเลย
เอาพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะอันนี้ก่อนไม่เป็นไรมันอยู่อยู่แล้วเชื่อพ่อดิ
ไม่พ่ออ่ะ
ฮะ
พ่ออัดมา
เลย มา
เร็ว
อัดเอง
เออ
ประคองเรือนะ เอาผ้าดำๆออกนี่
อัด
ประคอง ไม่ไปทางนู้นดิ
ทางไหน
ไปทางนู้นตั้งลำให้ตรงๆก็พอดูเราต้องดูสายค่ะ มันมีสามทางไม่เท่าไหร่หรอก นี่ก็วิ่งมานี่แหละ วิ่งพวกนี้มันวิ่งปลา โอ้ยมันวิ่งตามป่ะ
วิ่งตามอ่ะ
สามทางไม่ไรหรอกครับถ้าดึงสามทางแล้วอยู่
เอออยากออกกล้องนะ
อย่าลืมไอ้นี่นะ เฮ้ยเอาหมาลงเอาหมาลงมาลูกเอาหมาลงมา
โอ้น้องลากก่อนลูก ลูกก็เข้ามานะลูกเอ้ย
ตะขอ
เดี๋ยวหลงจัดการ
มานี่แล้วมานี่แล้วซอยยิกๆเลย ตะกั่วพ่อตะกั่วเลยนะ ดึงมันที่บอก โอเค น้ำบอกตะขอดีๆเด้อ อย่าพลาดเด้อ โอ้ย มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เห็นปะ เห็นตัวป่ายัง
โอ้
ไปแล้ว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  อ๋อนะครับอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไร
เย็น อย่าร้องเฮ้ยเฮ้ยดิ
ดีๆนะข้อดีๆนะ ขาโบ๊ะขาโบ๊ะ
แหม
ไปตามทาง หัว โอเค โอเคเขียวงามเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หมา
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นเลยบอกนะ
เนี่ย เฮ้ย ไอ้ หนึ่งแต้มครับ ออกรุ่นตัวที่มันโดดอะไร โอเค ปล่อยไว้สักพักเดี๋ยวมันก็ตาย
เขาเห็นแล้วนะ
โดน ฮะ เห็นเขาไม่เข้ามาหรอกไอคนที่มันเรียกพ่อวันนั้นไง
อ๋อ ที่บอกไปลากปลาด้วยกันนะ
เออ ครีมน้ำเหลือง นี่
เขาลากใกล้จังวะ อย่าสั่นสิตัวเนี่ย
ไม่ปวดแขน
แหม
ปวดแขน ไป โอเค เอาเหยื่อเอาปลาไปดองแล้วเอาเหยื่อมา โอเคครับแต้มแรก นี่นะเดี๋ยวก็กินอีก
รอดูเชื้อปลาจะหย่อนเบ็ดแล้ว
นู่นน่ะมันขึ้นหน้าน้ำมันเนาะ
ขึ้นแล้วเหรอ
เออ มันกินแล้วมันสวนเลย วิ่งปี๊ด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 เลย เบา
ขึ้นยังอ่ะ
เบาเครื่องไม่ได้ด้วยนู่นนู่นนู่น เลยกอไปเลย
ขึ้นแล้วเหรอ
ยางนู่นน่ะมันขึ้นกลางๆนู่นน่ะ ดูสายดิ มันทำแรงไม่ได้ไง เอา กดเกียร์ช่วยเหรอ ตัวใหญ่อยู่มั้ง นะ วิ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลย ค่อยเด้งครับ โอ้นั่นท่วงอยู่อ่ะ มันทางนี้นี่แอบมาทางนี้ดิ ฮะ สวิงก็
มองไม่เห็นปลาเลย
ระวังจะตกหนูต้องแอบมาทางนี้ มาทางเสานี่เออเหยียบคันทางออกไปนู่น กดเกียร์แล้ว ควรผิดคิวดิ ขอปะ ชัวร์เลยเนี่ยทำเองนะ จะทำเอง ระวังระวังลูกมันสวนเลย จั่วๆเลย เห็นปะ นู่นขาวโบ๊ะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนู่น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 ซีเลย ค่อยๆเด้อค่อยๆทำเอง กดเกียร์แล้ว ทำเอง ค่อยเด้อ โอ้ย ขอได้ป่ะ ขอได้ป่ะระวังคันหักนะลูกใจเย็นกับมันก่อนมาขอมาเออวิ่ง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  ระวังเหยียบตะขอลูก
เออวางไว้ตรงนี้แหละ
ว่าส่งให้ค่อยๆค่อยๆกดเกียร์แล้ว ใจเย็น เสียวเนี่ยมันเป็นไอ้นี่ด้วย เออ ใจเย็นนะ มุมไม่มีมุมถ่ายไม่มี ใจเย็น โยโย่เอา อู้
ปลาอะไรวะเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่ไหมโอ้ย ไอ้อะไรวะ วางนะลูก ยอมเอากะมันยอมมา ซี ซี น่ะซี ซีปะ
ไม่ใช่อ่ะ
ฮะตัวใหญ่ยังวะ อะไรวะ ปลาเถอะ มา อุ้ยไอ้นี่เรนโบว์อุ้ย ใจเย็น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  เรนโบว์เรนโบว์เรนโบว์ เอาดีๆ โอ้ย
เฮ้ ย
เรนโบว์ โอ
เอ้
้
ย
ย เย้
เออ
เรนโบว์เฮ้ย เรนโบว์ โอ้ย2 โล 3 โล 2 โล
ไม่หมูเลยนะเนี่ย
ฮะ
ไม่หมูเลยนะเนี่ย
ไม่หมูหรอกโอ้โหเรนโบว์
มีกี่ด้วยอ่ะ โอ้โห
ลาปะวะ เบ็ดลาปะ
ไม่ละ
เกือบแล้วดีมันเข้าคิงปากเอา ลองปลดตัวนั้นออกดิชัวร์เลย โอ้โหโอ้ยถ้าใจร้อนเรียบร้อยดูเบ็ดดิ
โอ้ย โอ้ย
<laughs>
ไปแล้วเบ็ดอ่ะ ไปแล้วเบ็ดอ่ะ
มันติดเงี้ยงเฉย โอ้
โอ้ย
ย หายากหายาก นี่จับไปดีร้อยเหงือกร้อยเหงือกมันดิ้นนะตัวมันใหญ่มันดิ้นนะลูก
โอ้ยมัน ลื่นมันลื่น
ฮะ ร้อยไปดีจับให้อยู่
มันลื่นอ่ะ
ลื่นเลย จับไปดี มันลื่นจับไปดีนะ นี่ ว้าว โอ้ย ยอดแจ๋ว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 เย้ นะครับนี่ครับ งานเราวันนี้ครับ รู้เรื่อง